ดอกลัดดาวัลย์เป็นยังไง
เป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูนะฮะหลายท่านก็อาจจะนึกไม่ออกนี่เป็นผู้เป็นพวงแบบนี้ครับดอกลัดดาวัลย์
เออสวยแปลก
นะฮะ อยู่ในรีสอร์ทตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ เขาว่าเป็นรีสอร์ทที่มีความโดดเด่นในสไตล์สวนผลไม้และก็สไตล์ แบบญี่ปุ่นนะครับ
อื
นอกจากปลูกทุเรียนแล้วก็ชบาแล้วที่นี่ยังปลูกดอกลัดดาวัลย์
ม
นะครับไม้ดอกที่มีความงดงามแล้วก็หอมละมุนด้วยนะ
อ
มันจะบานปีหนึ่งครั้งเดียวว่างั้นนะโอ้ยมีช่วงเวลาบานน้อยมากนะครับไม่กี่วัน
ืม
ก็เลิกกันโอ้ช่างขี้เกียจเหลือเกินนะฮะ
เออ ไม่น่าล่ะเราไม่ค่อยได้เห็นไง
มันไม่ไหวนะครับมันต้องบานทั้งปีสิครับ
<chuckles> ธรรมชาติ
โอ้แต่สวยจริงนะเวลาเขาออกมานะ
โอ้โฮ สะพรั่งเลย
รีสอร์ทเขาปลูกดอกลัดดาวัลย์เอาไว้นะครับเพราะว่ามันแปลกไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนสีขาวงดงามแบบนี้เลยนะครับ สร้างบรรยากาศสดชื่นแถมมีกลิ่นหอมด้วยนี่นะฮะ
อื ม
คุณสินีพรนะครับเจ้าของชบารีสอร์ทบอกว่าดอกลัดดาวัลย์เนี่ย มักจะออกดอกในช่วงหน้าหนาวถึงต้นฤดูร้อนก็นานเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
พฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์โอ้ยก็นานอยู่
พฤศจิกาถึงกุมภา
นะครับไม่ใช่สั้นหรอก ก็หลายเดือนอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่พื้นที่ด้วยนะฮะ ลักษณะเด่นก็คือมีดอกสีขาวออกเป็นช่อห้อยย้อยยาวนะครับกลิ่นหอมชวนหลงไหล นิยมปลูกเป็นไม้ประดับในสวนหรือว่าปลูกตามรั้วบ้านนะครับหน้าบ้านความเป็นผู้เป็นพวงมันสวยนะคุณรัชนีเนาะ
อืม
นี่ครับอ่ะลองไปฟังดูนะฮะ
นักท่องเที่ยวจะได้มาชมความสวยงามของดอกลัดดาวัลย์นะคะ1ปีมี1ครั้งนะคะกับการบานของดอกลัดดาวัลย์ค่ะ อันนี้ก็ปลูกมาประมาณ 6-7 ปีแล้วนะคะ มีที่เดินเที่ยวสกายวอล์กนะคะ สวยงามมากนะคะ ไม่เชื่อต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ
ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆอุ๊ยสกายวอล์ก
ครับผมนี่สกายวอล์กสกายวอล์ก
เออโอ
อยู่ที่
้
เมืองอะไรนะเมื่อสักครู่
จัน
เมืองจันทบุร
เอ๊ะทำไมเราไปไม่เคยเจอเลยฮะ
ี ครับก็คุณไม่ได้ไปตรงนี้นี่
เดี๋ยวต้องบันทึกเอาไว้
แล้วก็เขาก็มีสวนทุเรียนด้วยนะ
จริงเหรออ๋อ
เอาไหมล่ะ ทุเรียนเมืองจันทร์ออกช่วงไหนอ่ะเดือน
มีนามีนา
มีนาใช่ไหมครับ
ค่ะก็ออกดอกลัดดาวัลย์โรยแล้ว
อันนี้ก็จะดอกลัดดาวัลย์ก็อาจจะหายไปแล้วเพราะว่าเข้าถึงแค่เดือนกุมภา
อื ม ค่ะ
นะครับไม่เป็นไรฮะได้กินทุเรียนก็โอเคละ
ค่ะ
เดี๋ยวใครที่
อุ๊ย
ชอบกินทุเรียนกับรายการคู่ข่าวออนทัวร์นะเตรียมตัวไว้นะ
ไปเมื่อไหร่อะคะ
เราจะพาไปกินทุเรียนเมืองจันทร์แบบเป๊ะๆเลยนะ
เอาออกแบบช่วง
ไปถึงเนี่ยช่วงที่ทุเรียนกำลังสุกอร่อย